ออกลูกแล้วจ้าป้าลุง งัวออกลูกแล้วจ้า อุ้ย แข้งคือน้อยแท้
โตเถิกบ่ค่ะ
แม่ก็ยังได้เถิก ลูกก็ยังได้เถิก งัวออกลูกแล้วจ้า
มันนอนพักเทื่อเดียวนี่ออกเลย
มานอนพักก่อนแล้วมันจั่งตกนะ อย่าเข้าใกล้เด้อ อลี
โตสีหยังวะ
สีมุมๆ เนาะ
ขาตีนนะ คือแม่ ตีนเลย ตีนมันเริ่มแข็งเลย มันหันไวๆ เออนะ แข็งบ่ตีนมันนะ
แข็งอยู่
ฮะ ฮ
หากะออกหั้นนะ คือสิลุกยืนไวแท้
หากะออกตกมานี่นะ ตกมา กูมาเลย กูมาเลยเห็นอันนั้นมันออกเลย สองตีน
เอาเลย เห็นแต่ขาตีนมันยันหั้นเด้ นั่นไง
สีมุมๆ นะสู
นี่คือลูกเรื่อง เมือก่อนเด้อ
ดังปะดำ
กูจะมาเอาเกลือให้มันกินเลย แต่ก็
นมก็มี ใส่แถวเล็บ
เฮาว่าได้มื้อนี้เด้อ เฮาว่า
สวัสดีพี่น้อง
จ้ะ
นี่ แกะให้มันหัน ให้มันหันไว้
คือเบ่งอีกอะ มึงดูมันเบ่งเลย เบ่งเหนียว เออลีด มันวางลูกอะ โอ้เธอ แม่เฒ่าจะว่าง
แม่เฒ่า
แม่เฒ่า
เมื่อกี้
เบอร์อะไรมาหน่อย
เออ หุยหุย
หมดแหละ
อีเบิ่งอีเหลืองเบิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เหลืองเบิ่ง
มันสิกินแล้วนะค่ะจิเบิ่ง มันกินเด้ เอามาบักใหญ่ๆ หน่อย เอามาบักใหญ่ๆ กว่านี้นะ
บ่ให้มันกินเนาะ
ถ้ามันกินสิเป็นหยัง
เป็นหยังบ่ให้มันกิน
โอ๊ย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 
เด็กลูกเลย
หางบ่ได้ดอกเลยนะ
หางดอกเยอะ
ถือเนี่ย
บ่ได้ดอก
บ่ได้ดอกสิ
บักใหญ่ๆ มันอ่อนนะมันเนาะ
ออก
มันดูดกินมาดิ ในกล่องก็มีอยู่เรื่องเลย บักใหญ่ๆ มันเบ่งออกมานะ เฮ้ย ไอ้มา บุรีตกมากะ มันลงมา ดูดกินแล้วนี่
มันกินให้เกิมกำลังเนาะ
ถือ อ่ะ ถือให้แน่ เด้อ ต้องถือออกก่อน หาล้างมือก่อน
อันนั้นก็ไปแนมลูกเขา
อีเบิ่งเบิ่ง
ที่แท้เป็นลูกแม่ตัวเอง
มันเป็นลูกพี่แม่ละเบิ่ง น่ะ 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 โอ้ย หากินหญ้า
มันเสียยังบ่ไปค่ะ
มันสิกินน้ำก้นแม่มันหั่น
กินออกลูกอีกได้นี่ค่ะวะ
ฮะ เอาดิเลย
อยู่เมื่ออันน้ำมาใส่เกลือมันกินไปเด้อ ให้สิอยู่
เฮา
อันนั้นเด้อ คนหนึ่ง คนละเมื่อเด้อ ผู้หนึ่งเอาก่อนผู้หนึ่ง
เฮา
ได้เด้อ
ตาให้
ดูในลูกจ้า
ในลูกมันก็สิออก วางลูกไว้เนี่ย เนี่ยลูก ลูกก็มืนตาเลย ลูกออกน้อง ได้กินน้องเยอะตัวนี้พอมันออกกลางเว็น
แต่แรกก็ได้กินของเบิด
อันนั้นมันน่ะ หนอกมันน่ะ
อุ้ย
มีหนอกแหละ
คืออันนั้นงอนลูกอีเหลือง
อีเหลืองเกิดมากเลย งัวน้อยตัวนี้นะค่ะ คือเป็นตาชั่งใช่ค่ะตัวนี้นะ เป็นตาชั่งแฮะ
งัวก็เป็นฝูงอยู่จ้ะปะลุง งัวมีจักโต
มี 14 โต
ฮะ
สี่ อะไรก็สาม สี่กัน
งัวน้อยจะนับอยู่
มันน้อยนับแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 โต ขณะเห็นบ่อียอง แต่ว่านี่นะอียองนะ
นับแล้ว มันอยู่หนักเอาลูกอียอง แม่มันบัง
อยากลุกเลย อยากลุกเลย
โอ้ย สะบือลูกนะ คือแดงคักแท้เนาะ
หาก็เกิดเถอะ
บ่แดง หมูมันเป็นอันนี้เด้ หมูก็ออกสีขาวๆ นี่ออกแดงๆ หาก็บ่ได้ดอก หักตัวเถิก ได้แต่ตัวเถิกจักตัว หนึ่ง สอง
เถิกมุมก็ได้ตัวเถิก
ได้สี่ตัว ตัวเถิกสี่ตัว คือตะกี้ อันนี้ก็เถิก
อีแดงใหญ่ได้ตัวแม่ อีมุมใหม่ได้ตัวไก่
อันนี้อะได้เถิกสอง อันนี้นะ นี่ตัวน้อยๆ เนี่ย
ได้เถิกสามตัวได้
อีหยังนำ บักหยังนำ
เอาอีเหลืองหั่นน่ะ
อ่ะ อีเหลืองซะ อีเหลืองซะ
อีเหลืองใหญ่หั่นน่ะ
อีเหลืองใหญ่แม่นลูกมันบ่
เออ
บ่แม่นได้
เออ มันได้เถิกสามตัว
สองคือว่า
ตัวใด
สองได้
อีหยัง
บักอันนี้ แล้วก็เถิกมุมมันหั่นน่ะ
เออ มันออกลูกตัวเถิกนั่น
ออกลูกตัวเถิกก็สอง
อีเหลืองก็ออกลูกตัวเถิก อีมุมเก่าก็ออกลูกตัว
อีอันนี้นะมันได้ลูกอะเถิกสอง
แม่หนึ่ง
น่ะ น่ะ
เด้น่ะ
ได้ลูกสามตัว อันนี้ก็ลูกหน่อยมา
มันมีหลานสองคนพุ้น
เอาสลานมาอีกคน
อ้าว น้อย ไฟช็อตเด้อ
ไฟช็อต ไฟช็อตเด้อ พอเดี๋ยวบางอย่างจะจับ ตัวเถิกได้ไหมน้ำเอ้ย น่ะมันออกปกๆ ลอยๆ เลย
มาซนเด้อหำ
มันยังห่วงลูกมันอยู่เนี่ย
โอ้ย หาก็ได้ได้นี่เนาะ
บ่ดีแล้ว
ใหม่ๆ ปะลูกเอ้ย
ดูดีว่ามันคือบ่แล่นไหมคะวะ
มาแล้วพอดีตกปุ๊บเลยบ่นี่
เฮามาแล้วก็ไปถามว่า ออกแล้ว ออกแล้วแล้ววะ ออกไวนะตัวนี้ ออกง่าย
ไล่เลี่ยกันขนาดเลยพี่น้อง ลิ้น
ตัวนี้ก็ได้กินน่อง ได้กินน่องบ่สิโต
มีแต่ง่วงห้ามบ่ได้กิน
ยังบ่ทันได้กินเลย น้องเนยว่าได้กินโลด น้องเนยว่า
อ้าว อยากลูกแหละ
อยากลูกแหละ
เออ มาหาเต้นตะแพงบ่ลูก ให้มาหน่อยมาเบิ่งงัวปะลุง
มันกินดินเห็นบ่ มันกินดินนะเห็นบ่
กินดิน โอ้ย หากะเกิด ห้าม ห้ามบ่ไป ย่านแม่มันชนนี่
สะบือหล่นหรือบ่อันนี้น่ะ อุ้ย สะบือหล่นแหละ
ตัวใด
ยัง ไปหาได้อยู่ดอกลูกมุมนะ
นั่นๆ อยากลูกแหละปะลูก โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ถ้าโบจนหล่น
โอ้โอ้โอ้จิงจ่าจิงจ่าเลยฮะ
หายต้องแกล้งว่าหล่น อุ้ยลืมแกะเสื้อ บอกต้องแกะกะยา
บ่ต้องแก้ก็ยา
ทำไมมันแดดมาสดหนูทำ
งัวน้อยเกิดใหม่บ่หามเห็นบ่ งัวน้อยเกิดใหม่เออเกิดใหม่นี่มันห่วงลูกมันได้
นี่คือ ปลาซิกใหม่
สมาชิกใหม่ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่
ในสุภาพว่าในท้องมัน
ของครอบครัวพี่น้องเอ้ย
สุภาพว่าในท้องมันออกมาไวๆเด้อ
เออ
เขาว่าออกมาไวๆเด้อออก
จับน้องเด้อจับน้องเด้อ
ตอนนี้ก็ได้เฮาอะ
อือ
ให้ได้เขาจับตีนมันมาออกมาไวๆเด้อ
จับน้องเด้อเด้อซะ
กินดินให้เออกินน้ำมันหน่อยนี่ทำ
ไปตาสั่งใส่หนาเพราะว่าอยู่
แห้งเลย
เนย
จับมันแม่หาหน่อย
ไปตาสั่งเนอะหนามันน่ะ
มีเหงือกเลยนะ
มีหนอกเลย
คืองัวตัวนั้นได้คืองัวตัวนั้นมาสิต้องตัวไหนนี่
ตัวใหญ่ได้งัวแม่ยาน่ะ งัวบ่หันเป็นตัวหน่อย
ว่ามันตัวน้อยกูหมูว่าหา
หน่อยไปทางดอกๆบ่ไม่ใช่งัวบ่หันไปทางใด แม่นอยู่ตัวนั้น
มันหากินดิน
บ่
ลูกเอียนได้ลูกเอียน
ตุยมุมบ่ได้
อันนี้น้ำมันได้มันออกมา ลูกใหญ่ๆอยู่หนู
แตกจวกแล้วบ่
ปกติ แน่นอน
พกมัน
พวกเหนียวมัน แห้งไว้เนาะ
แห้งแล้วแม่มันเลีย
คันบ่เลียเด้อซะ
บ่เลียมันกันหนาวเลยเปียกคือเฮาอาบน้ำไปแล้ว คือคนน้อยเกิดใหม่แล้ว
อุ้ย
โอ้ย
อย่าพึ่งลูก ตรงนี้ไม่ใช่ของพ่อลูกมาแล้ว ไม่ใช่ของพ่อลูก
งัวเกิดลูกใหม่
จริงก็เห็นตา
เปิดอะไรพี่น้องเอ้ย
ตัวสุดท้ายตัวทึก
ออกมา
สามทึก
ป้าโถ
เอาสี่เทิกได้
หามหามบ่ไปลูก
สี่เทิกได้ไหมคะ สี่เทิกได้
บ่แล้วออกมาปีนี้สามทึกว่ะ
ปีนี้ได้สามทึก
แม่สอง ดึงว่าสิ
อ่ะแม่น่ะตัวหนึ่งได้
ท้อง
เอา งัวเขาอันข้างน้อยได้ตัวหนึ่ง งัวไม่เท่า
เฮ้ยนะจ๊ะ ไปหามาคำนี่
เอางัวคนก็ชูแม่น่ะ มันละมาได้หัน
เอางัวมาห้ามใช่ปะ แม่งัวมาห้ามกับงัวไม่เท่าขนาดนั้น
โอ้ยงัวหน่อยเป็นฝูงเนาะเนย ปีนี้ หาโตน้องเอ้ย
นี่หน่อยนี่
เกิดใหม่
บังว่าเอง
เกิดใหม่ไล่เลีย
บังได้ มาเบิ่งเลย
นั่นน่ะ
งัวกินอ่ะเด้งัวมาห้ามได้
ไม่ใช่งัวน้องเนยเด้
อันนี้ก็เป็นงัวมาห้ามได้นี่นะ
อืม
งัวปะ
เมื่อหันตัวน้อย ตัวจ่อยกว่าหมู่ แม่มันบ่ใหญ่ ที่จริงน่ะบ่แม่นว่าอันนั้นน่ะได้ หาก็ได้ลูกสองโตนี่ ยังแม่หัวสาวได้ลูกสอง นี่ก็เป็นตาแพง หางดอก
ป้า ถ้าคนมาแค่นี้มันขันเหี่ยวมันแตกมา เออ แก้แน่ มันบ่อิ่มจักดีเดียวน่ะ โอ้โห อยู่ ว่ามันบ่เล่มกินแต่ว่ามันอิ่มมันก็
โอ้ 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 โอ้
อยากลุกเนาะ
มันอยากลุก
แม่อยากกินน้ำ
ลูกก็อยากลุก
ถ้าบ่ผูกมันไปเด้ พลังเนี่ย
โอ้ย ยืนแล้ว จึงจะ จึงจะ ขากำลังสิแข็ง ยืนแล้วเด้เนย ยืนแล้ว
มันตามหัวอยู่เนาะ อ้าว คือสีลูกว่าแม่น่ะแท้ มันจะพากินนมเลยกู
แม่มันตอนหานมเลย
กินนมจักหน่อยก็แล่นแล้วนี่ มากินนม
เด้ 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 ซอกหาแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เอา พ่อค่ะบ่ให้กิน
เพราะมันอยากน้ำ มันค่อยอิ่ม
กินได้ไหม
แล้วยันกินบ่เบิดกระโดดเอามาน่ะ ถึงกระตัง
กอดคอเอื้อยดีๆ
กอดคอเอื้อยดี
ๆ ดูเอื้อยน้องสิใหญ่กว่าแล้วพู้
มันโตใหญ่ใช่ปะ
อย่าไป บ่ไปเลย
โอ้ย หาหน่อยเอ้ย
เอา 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 เอา
มาให้ลูกกินนม
เริ่มอีกแล้ว ยัง ยัง
<laughs>
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชมเด้อ ไป ไปต่อเฮา